เช้าเช้า
ดูดิกี่โลไม่รู้เวอร์พี่เก๋อะไรอ่ะ
ไอโฟนห้ามันเบา <laughs> เจอเคสทำไมหนักเลยแปดกิโลโดยประมาณเนี่ยกินเนื้อ เนี่ยมันกิน
ไม่ต้องเลยเน็ตหักไปโน่น
ตาได้ดูได้ดูเฉย
คือน้ำลายด้วย
อยู่ว่าโทรสั่ง
ไม่เป็นไรค่ะ ที่หลังหนูตั้งใจกว่าการถ่าย เหมือนยังไม่ค่อยชินกับเครื่องถ่ายรูปอันใหม่ไงไม่รู้
เน็ตคุณแม่นี่ไม่รู้ใครเปิดกว่าใครแม่จะบอกนะ
มันใหญ่อ่ะเออถูกต้อง
น้องมันไม่ถนัดเนาะการช่วยประคองการประคองให้มันไม่สั่นก็ยากขึ้นเนาะ
เนี่ยเขาไปซื้อไอ้ เนี่ยขาตั้งอ่ะ
โอ้ยากไป พี่ว่าซื้อ iPhone ห้าใหม่ดีกว่า
เอาอะไรเหรอคะ
ว่าเนี่ย
เปล่าเนี่ยถึงมาทำวัดแต่เช้าเลย
เอ๊ะโอ้ย
ทำไมเล่า
ฟังนะเมื่อคืนนี้ไม่นอน
แน่เลยผมว่า
ไอ้มีนี่ลิงเหรอใช่อีกคนนึงอ่ะ
เนี่ยอุดหูเนี่ยฟังเพลงตั้งแต่ตีหนึ่งอ่ะเนี่ยเล่นเกมถึงตีหนึ่งอ่ะ
ใช่
ลุงพันไอ้ลุงใช้ส่งอยู่มาน่ะ
ไม่ใช่คือ
อ๋อ
เล่นเกมเสร็จแล้วค่อยฟังเพลง
เอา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 
คือตั้งแต่ไม่ใช่ก็คือตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีหนึ่งเล่นเกมใน
จริงแล้วแค่นี้ไม่จริงแล้ว
iPad เล่นเกมให้มันตาล้าให้มันง่วง
ยังมาถึงลุงไงป้ามันจะเตะ
พอรู้สึกง่วงแล้วเอาเพลงมาฟังต่อ ให้แบบให้เพลงเสียงได้ยินแต่เสียงเพลงไม่อยากได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้นพอสักพักตื่นมาอีกที ตีห้า ตื่นขึ้นมา ไม่ไม่ปิดไฟนอนนะคะ ตื่นขึ้นมานี่สักพักแม่แม่อย่า
แม่อย่าพึ่งดิยังไม่พีคเลยอ่ะตื่นมาทำไมวะ
นำแล้วแม่นำ
พึ่งแล้วพอตื่นมาตีห้า จังหวะที่เอาผ้าห่มคลุมโปงออกฟึบ ทีวีเปิด บ้า บ้าไปแล้ว คุมไปใหม่ คุมโปงอีก เริ่มแล้วค่ะ เริ่มท่องแล้วพอหนูคิดว่าเป็นเป็นไปไม่ได้ เข้าใจไหมว่ามันทีวีเปิดเองได้ยังไงอ่ะหนูก็ท่องนะโมสามจบแล้ว เออหนูก็เฮ้ยอย่าเพิ่ง หนูยังหนูก็เลยท่องนะโมสามกี่จบไม่รู้ท่องไปตรงนี้สักพัก
เอา
มีรายการช่องไหนไม่รู้นะโม โอ้ยจะบ้าตายตั้งแต่ตีห้าถึงหกโมงอ่ะนี่ท่องนะโมอยู่นั่นแหละจนอยู่สักพัก เสียงเสียงสวดมนต์หายไป กั้นใจอีกรอบหนึ่งเอาผ้าห่มคลุมโปงออกมา ทีวีดับ ไม่ไม่ไหวแล้วคือแบบไม่กล้าปลุกแม่คือนั่งตัวแข็งแล้วคือน้ำโมอ่ะน้ำโมแล้วกอดตุ๊กตาแล้วแบบ ดื้อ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  อันนี้ก็ ท่องไปในสักพัก จนรอให้นาฬิกานาฬิกาปลุกหกโมงสิบห้ากริ๊งเขย่าเขย่าเขย่าตัวแม่แม่ก็งัวเงียเหลือเกินวันนี้รู้สึกแม่นอนดีมาก แม่ก็ไม่ ไม่กล้าบอกแม่เมื่อเช้าเมื่อเช้านี้นิ่งมากไม่กล้าคุยเลยจนออกมานั่งในแท็กซี่แหละ
นินทาแม่นินทาแม่แบบแม่นั่งอยู่ข้างหลังของแม่แบบนี้
แม่ถามจริง
แม่เปิดทีวีเหรอ ใช่แม่ตื่นมาตีสามแม่เปิดทีวี แล้วแม่ปิดทีวีใช่ไหมแม่ไม่ได้ปิด แล้วแม่เอารีโมทไว้ตรงไหนใต้ตัวแม่ แม่ก็อยู่ดีมันปิดเอง
จริง
โอ
ไม่พลิก้ตัวป่ะ
ยอีเนี่ยจะ
แม่ตื่นมาตั้งแต่
แบบ
ตาย
ตีสามเก๋
นอนอยู่อย่างเงี้ยเออ
ตื่นนอนสี่ทุ่มใช่ไหม
ภาพนี้
ตื่นมาอีกตีสามนอนไม่หลับ
โอ้ยเนี่ยจะตายเนี่ยจะตายแล้ว
เตียงกันอย่างทรมานเลยเก๋เก๋แม่เลยบอกมันทำไมมันเป็นอย่างนี้
ตาแข็งเลยหนักไม่ต้องกินแล้วกาแฟตาแข็งเลยท่องน้ำโมอยู่นั่นแหละ
เลยบอกไง
โอ้ยใจสั่นเหงื่อแตก
ตื่นตีสามเปิดทีวีดังเลย
ไม่ไม่แต่ว่ามาเข้าทุกชั้นจันหน้านะ
ลุงทรงเปิดเลยลากมุกเมื่อเช้า
ไม่ต้องรีบไงคือรอที่หน้าก็ได้ไง
ไม่คือแม่ก็ปิดไปเถอะทีวีอ่ะ
อย่างทรมานเลยพี่เต้ไม่เคยทรมานอย่างนี้เลย
คือคนที่ตื่นขึ้นมาไม่รู้ไงแล้วอยู่ดีทีวีดับเองไปเนี่ยมันยิ่งช็อกเข้าใจไหมแบบแล้วมาเจออีรายการอะไรไม่รู้สวดมนต์อ่ะ โอ้ยชีวิตนี้ไม่เคย
แหม
แต่ก่อนเป็นช่วงเวลาที่อยากอยู่คอนโดมากเนี่ย คือตกเวลากลางคืนเป็นอะไรที่ไม่อยากเลยอะ
ไม่อยากนอนแล้ว
อยากให้แบบมันเช้าเลยอะเวลาเช้าค่อยน่าอยู่ ใจจะขาด
ไม่เราเห็นไงเก๋แม่แบบว่าเขาร้องร้องแล้วแม่เห็นภาพเขาลอยลงมาน่ะลอยล่องลงมาแล้วก็แบบ
ตู้แม่เขาเป็นกีฬายิมนาสติก
ทำไมมาถึงคอนโดนี้
เขา
เอ้าคูณคะแนนคูณ
ไม่รู้
เขาซ้อมไปแข่งโอลิมปิกแม่กระโดดสูง
สาม เออ
แบบกระโดดลงมาแล้วยังไม่ตายนะพี่เต้ยังด่าคนด่าอะไรได้เฉยนะเก้าชั้นน่ะ
เออยังด่าคนได้เลยอะ
ปากไม่ฟาดน้ำเนาะ
แล้วแบบ
น่ะร้านร้านเสริมสวยที่เขาสนิทอ่ะเขาไม่กล้าเปิดร้านเสริมสวยแล้วเนี้ย
แล้วหนูจะทำผมที่ไหนวะ
ทำ เขาปิดร้านน่ะลังที่ดูเขาไม่กล้าอยู่อ่ะเขาปิดร้านน่ะ
ลังกาเกี่ยวหลังสามตลบ
เนทเนทต้องซ้อมทำผมเองนะตอนเนี้ย
ช็อกเลยอะ
นี่ไงนี้ก็ใช้เวลาที่นอนไม่หลับมาตื่นมาทำผม
เนี่ยอีเมื่อกี้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำเลยแม่แม่เปิดทีวี
ญาติก็โทรมาถามนะเก๋น้องเนทบอกอย่าพูด
ไม่คือแม่อะเมื่อวานกลับบ้านไปแล้วแม่ โทรไปชวนให้ป้ามาอยู่ด้วย เขาก็ยิ่งจะถาม อย่าซออย่าซออย่าซออย่าเฝ้าซอตอนนี้ ทำแล้วอย่าเฝ้าซอ
แปลว่าอะไรวะ
แปลด้วย
อย่าเล่าอย่าเล่า
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
อ๋
เอออย่าเพิ่งถาม
ถาม
อ
อย่าเพิ่งอยากรู้
อ๋อ
อย่าเฝ้าซออย่าเฝ้าซอ
ให้มาก่อน
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าว่าวอย่าเฝ้าว่าว
ภาษาอะไรวะฝรั่งเศสปะ
เน็ตเน็ตเดี๋ยวเขียนเดี๋ยวเขียนซับไตเติลส่งให้พวกพี่ด้วยนะพี่ต้องขึ้นซับไตเติลด้วย
เอ้ย
เอาตังค์มาด้วยร้อย
เต้เมียไม่กล้าถามแม่นะเมื่อเช้าแล้วออกมาจากคอนโดนะเก๋แล้วแม่ก็ขำจนน้ำตาร่วงไงเลยบอกแม่ขำเลยก็
เออคือออกมาจากเห็นที่สว่างจริงๆเราค่อยพูด
ขำเลย
เออ
เรามาเจอแท็กซี่ แท็กซี่พูดเรื่องผีอยู่นั่นแหละ โอ้แท็กซี่ ได้ยินเราพูดคือถามกับแม่ไงแม่ถามจริงคุยถึงวิชาถามน้องกลัวผีเหรอ ค่ะ เล่าเลยพี่เจอมาแล้วนะพี่ขับไปส่งเลยนะเล่าโอ
ไปดูลิฟต์เขาขึ้นตัวเดียวกันน้องเฟิร์นถามน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นจะกลัวไหมลิฟต์ก็ชั้นเดียวกับเราอีกต่างหาก
้ย คือถ้ามัน
คนนั้นน่ะนะ
คือถ้ามันคนละฝั่งเราจะไม่ว่าคือมันอยู่ข้างบนไง
ไม่เขาเจ็บป่วยตายเราไม่กลัวน้องเฟิร์นนอนนี่คนตายโหงอ่ะ
ชั้นเจ็ดแล้วก็ชั้นเก้าไง
แล้วตอนนี้เขาเป็นไงบ้างอ่ะ
เฟิร์น
เอาหนูไม่รู้
อ้าวเธอทำไมไม่อัปเดตเลยอ่ะ
ไม่อัปเดตหรอก
เสียชีวิตหลังจากเหตุการณ์นั้น
ได้ข่าวว่าเจอกันทุกวันเอาวันนี้เขาไม่มาหาเหรอ
ไม่
คืนนี้เข้าฝัน
ไม่ก็เขา
เราเราเราไม่เคยนั่งคุยเขานะพี่เต้แต่เขาชอบจำ
เราไม่ได้คิดอะไรแหละเขาเขาก็มาดีอยู่แล้ว
ไม่ใช่คือเขาอะ
เนท เหมือนเขาเมาเหล้าอะไรก็ช่างเขาจะเรียกไอ้เจ้าเนทนี่
เขาก็จำได้ตลอด
เสียงก็หวานเนี่ย โอ้โหชั้นบนยังได้ยินทุกคำที่ดูภาพภาพ
ก่อนกระโดดก็อย่างนี้เลย
ไม่
ความทรงจำสุดท้าย
เป็นกำลังใจให้ฉันด้วย
ไม่ใช่
เขาจะบอกน้องนี่คนสวยไปไหนลูกเอาเยี่ยงเก๋จะแบบถามแบบ
จำได้ตลอด
มีเนทเป็นไอดอล
ทะเลาะกับใครก็ช่างเหมือนเราเดินผ่านจะทักเราไง
คือแบบ ช่วงที่ แท็กซี่มาเปิดประตูรีบแบบอย่างเงี้ย คือเรารีบหลบอ่ะคือเห็นว่าเขาอยู่กับแฟนหรอกรีบหลบ
เออ
อ้าวคนสวยไปไหน ไปข้างนอกค่ะ แล้วก็คือขาจะแบบ
เราไม่เคยนั่งคุยเขานะ
อุตส่าห์มุดไปแล้วนะ
คุณเก๋ไม่ไม่เคยนั่งคุยเขาหรอกคอนโดไม่เคยไปนั่งคุย
ไม่ใช่คือแบบเขาอาจจะจำเราไม่ได้แล้วแต่เราอ่ะ ยังลืมเขาไม่ได้สักทีเนี่ยเราเนี่ย เราเมื่อไหร่เราจะลืมเนี่ย
รักฝังใจไง
เราเมื่อไหร่เราจะไม่คิดเนี่ยแม่ต้องใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย เราอยู่อย่างเงี้ยไม่นั้นเลยนะ คอนโดเราสาม
ยังไม่ทันได้โดดสระเลยเนาะ
คอนโดเราถือว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากนะแม่ ไม่น่าเลยวะ
แกถามเขาหรือยังเขาอาจจะแบบปีหน้า
ไม่
โอลิมปิกเออ
เออ ไม่ใช่โอลิมปิก แล้วเมื่อวาน
มันยิ่งสูงท่าเยอะคะแนนมันจะคูณ
คะแนนคูณ double double
คือถ้าแบบนั้นไม่เอาอ่ะ
อันนี้สูงประมาณร้อยเมตรอะ
ไม่วันนั้นไปซ้อมที่อาลี
เออ
ถ้าน้ำไม่กระจายด้วย
เก๋ ตอนกลับมาตอนเย็นเรายังไม่รู้ว่าเขาเสียไง
น้ำไม่ก็
อันนั้นกระโดดน้ำละ
ลงผิดไม่ได้ลงสระ
ตกลงจะเป็นยิมนาสติกหรือกระโดดน้
ตอนเย็นไปกินข้าวคนเนาะ
อ๋อใช่ไม่ใช่
น้ำไม่กระจายสักหยดหนึ่ง
น้ำไม่กระจาย
ฮะ
วันไหนนะวันวันฟุตบอลใช่ไหมที่เขาลงโดดใช่ไหมคะวันนั้นอ่ะไม่รู้
เอองานฟุตบอลกลับมา
ใช่
ว่าเขาเสียไง
เอ้าจริงเหรอเฮ้ยแล้ว
เออวันนั้นเลยเก๋
ยังยังไม่รู้แล้วนี่คือพอ
รู้กลับมา
เอ้าจริงเหรอเสีย
ขากลับมา เขาเสียแล้วก็ที่หนูกลัวนี่ไง คือ
ทุกอย่างร้อยไปหาเน็ต
ำคิดว่าเขายังอยู่
ไม่ ออกไป คือไม่รู้
บุญแผ่เมตตาเท่านั้นแหละ
โอ้ยหนูแพ้จะ ไม่รู้จะแพ้
คือมันขึ้นอยู่กับใจหนูนั่นแหละ
เออก็นึกว่าไม่เป็นไร
ไปแล้ว
อ้าว
หนูตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่านี่พอขากลับมาแหละ ขากลับมา คือมันภาพติดตาตอนเช้าเลยพอขึ้นไปมาติ้งชั้นสี่มา อีพี่คนถือข้าวมา รู้ข่าวอย่างเงี้ย รู้ข่าวเรื่องคนโดดตึกวันนี้ยัง เขาไม่อยู่กับเราแล้วนะ
เขาจะมาอยู่กับเนท
บอกในตอนนี้ว่านี่ห้าทุ่มแล้ว หันมองหน้าแม่แบบไม่ได้รับไหนปิ้ง โอเคเป็นจังหวะที่ต้องเชื่อมตึกเลยคะต้องผ่านสระว่ายน้ำไง โอ้เงียบกริบเลยอ่ะแล้ววันแล้วเมื่อวานวันอาทิตย์อ่ะเป็นวันที่คอนโดนี้สนุกสนาน เสียงเด็กกรี๊ดกราดเป็นคนเป็นวันที่สระว่ายน้ำ
เงียบเลยนะเก๋ เงียบมาก
เต็ม ไม่มีเลย ไม่มีอะไรเลยแบบเงียบจนแบบ เราอีเมื่อเช้าใช่ไหมออกมาเจอห้องข้างๆกับมีห้องฝั่งนั้นอ่ะ มันทำความสะอาด
มันเขาจะย้ายเมื่อไหร่เมื่อไหร่
ตกใจนึกว่าเขาจะย้ายออก ออกมาแล้วแบบหันมามองหน้าแม่ไม่ได้นัดใหม่แล้วติ้ง ติ้งนึงก็เลยว่าไม่หรอกแม่เนาะเขาทำความสะอาดหน่อยเนาะแม่เนาะ ก็เลยเมื่อเช้าก็เลยว่าแม่ส่องดูซิส่องกระจกซอกระจกสะท้อนซิว่าเขาตากผ้าอยู่หรือเปล่าเขานั้นหรือเปล่าไม่เห็นอีกทีเนี้ย
กลับไปทีวันนี้เขาย้ายออกมาแล้ว
เหลืออยู่ห้องเดียวอ่ะ
รอ
<laughs> อยู่ห้องเดียว
ทั้งตึกเหลืออยู่ห้องเดียว
ไม่ไม่เหลือ
ความ
ไม่หรอกไม่หรอก หนูโอเคหนูแค่สบายใจว่าเมื่อเช้าแม่คือแม่เปิดทีวีทิ้งไว้แค่นั้นนะพอ
เนทไม่รู้หรอกเพราะแม่หรอก
ให้เออ
ใจ เออสบายใจ
แม่ก็นอนได้ก็เปิดไงเปิดแล้วก็หลับไงเราก็หลับ
ตาเปียกตาแฉะหมดแล้วมาเป็นช่วงนี้โอ้
ปรากฏเปิดดูตอนเช้าเอ้ารีโมทตั้งอยู่ตรงนู้น
เปล่า
ปิดได้ไงวะ
ปรากฏว่าคืนนี้เน็ตเก็บรีโมทเอง
คือมันเหมือนจังหวะหนังหนังผี comedy เข้าใจไหมแบบพอวึ้ง
บุพาราตรีไง
นะโมตาซาบังดิสักพอปิ้ง ติ้ง
แล้วคนนั้นเขาอยู่อ่ะเดือนเขาก็ไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟเป็นเดือนเป็นเดือนเขาอยู่ได้ไงอ่ะเก๋
ปุ๊บ โอ้เราคิดดูเขาถูกตัดน้ำตัดตัดไฟหกเดือนแล้วคิดดูจินตนาการนี้จะเป็นยังไงเขาไม่มีไฟดูเขามาลงดูห้องหนูหนูคิดอย่างเงี้ย
แบบคนเขาติดยาติดอะไรด้วยอะล่ะ ก็น่าสงสารเขานะ น่าสงสารเขานะ เห็นว่าเห็นว่า เขาคนสวยด้วย
โอ้ยเมื่อเช้าอ่ะแย่มาก
ไม่เป็นไรเนทวันนี้มันผ่านไปแต่คืนนี้มีอีกนะ
นั่นแหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้ามาอยู่ด้วย
เออวันนี้ป้ามาแล้ว
คืนนี้ถอดฐานรีโมทออกนะ
เย้น้องแก้มมา น้องมา
อย่าถอดเลยเพราะถ้ามันปิดเองเนี่ยจะเครียดหนักกว่า
ถ้าน้องแก้มมาก็
ให้มันรู้กันไปเลยไง
คือถ้าตอนนั้นนะใครไม่ใช่เน็ต ไม่รู้จริงว่าความรู้สึกนั้นเป็นยังไงอะ ถ้ารู้ว่ารีโมทอยู่ใกล้ตัวแม่หนูจะไม่อะไรเลยสักนิดนึง
ถ้าถ้าเอสอยู่กับพ่อสองคนนะ เราจะ
วิ่งกันเนาะวิ่งออกมาสองคน
พ่อยิ่งกลัวผี
อยู่หน้าปากซอยแล้ว
มีหน้าโทรหาพ่อพ่อว่า
เออพ่อไม่ยอมลงมาเลย
เดี๋ยวควันไม่ค่อยมานะลูก
พ่อยังกลัวผีบอกปัดบอกว่ามีประชุมไม่ต้องมาโกหกเราเลย
พ่อบอก ไม่คือนะ
คือตอนนี้แม่เริ่มอยาก
แฉแต่เช้าอยากกลับขอนแก่น
แม่อยากกลับขอนแก่นอีกครั้งหนึ่ง
แม่น้ำคิดถึงแม่อยู่ตอนเนี้ย
เอาตรงไม่พูดเลยพี่เต้เลยบอกถ้าเนสไม่มีงานสองสามวันจะพาเนสกลับขอนแก่น
เออเนทควรได้อยู่ด้วยตัวเองแม่จริง
คือแต่ก่อนอะอยู่ได้
ด่วนเลย
แต่ก่อนอะอยู่ได้เลยไม่มีอะไรเลยหนูอะนอนได้คนเดียวเลยได้เลยแต่
ไม่ไม่ถ้าเราไม่เห็นก็ไม่เป็นไรเราเก๋ถ้าเราไม่เห็น
ไม่ได้อะ หนูไม่รู้จักเลยก็ยังดี
ๆไม่แม่เห็นจังหวะจังหวะสตาร์ท
ไม่ใช่
โอ้โห
แม่เห็นตัว
ล่วง
จังหวะ
เห็นลู่ลอยล่วงลงมาไง
แต่หนูอะเห็นจังหวะลงพื้นไง
รปภ
แม่เห็นตัวลอยหนูเห็นจังหวะลงพื้นแล้วตกน้ำไง
อือเนี่ยเราก็ไปเห็นไงเรา
เป็นพกเป็นแม่ลูกที่โชคดี
คนก็ร้องเราก็คิดว่าเอ๊ะคนเขาร้องอะไรกันไงพี่เต้เราก็โผล่ไปพอดีอย่างนี้แบบ
เอามารวมกัน
ลอยลงมาผ่าน โอ้ยหนูจะเป็นลม
แบบเห็นเขาหน้าเวทนาหน้าดู
ผ่านระเบียงห้องเลยเหรอ
คือเขาเขานั่งห้อยขาไง คือเขาแบบจะโหลดแหล่ไม่โดดแหล่คุณก็บอกว่าอย่าโดดอย่าโดด
อ๋อคือหมายถึงว่านั่งอยู่ตรงระเบียงตอนแรก
นั่งคือเขาพร้อมหมดแล้วไง แล้วเขาก็แบบเขาก็ร้องร้องเขาอะแบบด่าด่านู่นนี่นั่นไปหมดเลยอะ
แล้วคือแบบโดดเพราะอะไรอะรู้ป่ะ
เราอะไร
ไม่แล้วไม่เขาได้ยินเขาตะโกนว่า อะไรอยู่ในห้องเต็มไปหมดคือเขาก็หลอนอะ แล้วอยู่ดีบอกไม่เข้าไม่เข้าไปแบบหน้าห้องมีอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
ผู้หญิงผู้ชายน่ะ
ผู้หญิง
ขนาดคอนโดก็ยังทำเป็นใหญ่เลยนะ
เออคอนโดเพิ่งทำบุญปีใหม่ไปอะแบบ
เออมาเนี่ยเนาะ ปีใหม่ของปีเขาเด้ เขา
เน็ตว่าต้องเอามาอีกแม่
เขา เงียบ ชัวร์นะ
สวัสดีค่ะ ต้องไปอีก ต้องเอามาอีกรอบหนึ่ง นะ งานนอนหลับไม่สนิทแน่
แม่นอนแม่ไม่ได้นอนนะเจ๊ เอาจริงนอนไม่หลับเลยยอมรับเลย
ช่วงนี้เปลืองไฟหน่อยเปิดไฟทุกดวง
แต่เจ้าเนสบอกวันแรกแม่ปิดไฟเนี่ยเลยบอกเนสปิดไปคนเดียวเถอะว่าอย่างนี้
ร้อนเลยอ่ะ
ที่ดูเคยนอนแอร์แบบจะปรับพี่เต้
โอ้ย
แอร์เปิดยังไงก็ไม่เย็น มันจะร้อน
ใช่ ร้อนหมดเลยอ่ะ
ร้อนข้างในอย่างนี้
ปกติมันจะปรับอุณหภูมิ
ร้อนจากข้างใน
เออ
มันจะสามสิบองศาพี่เต้ที่ดูจะเป็นคนขี้หนาวใช่ไหม
โอ้เมื่อเช้ารูขุมขนหน้าเปิดแบบ
ค่ะ
พี่แอร์มันทำไมมันร้อนจังแม่
หนู ไม่คือเน็ตคุมจนรูขุมขนหน้ามันเปิดอะเข้าใจไหมเหมือนเราเอา
ก็ใช้จังหวะนั้นในการขัดหน้ามาร์กหน้าอะไรไปทำให้มันเป็นประโยชน์
เออมาร์ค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 เลยแต่พอจังหวะที่เขย่าแม่ตื่นมาสองกระจก ตาย รูขุมขนกว้างเจียวกี่เส้นเนี่ย บุ้ม ใช้ครีมกว่าจะยุบ
มองเข้าไปในกระจกแบบตัวอะไรช็อก หล่อเลย
โอ้ย บ้าจริงอีโม
เนทคือคู่เธอเนี่ยไม่มาใช่ไหม
หนูว่าอยู่
เอาของ
รถติด
ตลอด
ไม่ใช่ช่วงนี้รถติดแถวนั้นอะรถติดไม่ใช่หรอ
บ้านไปเลย
ของหนูก็น่าจะติดนะแต่วันนี้ไม่ติดเฉยเลย
นอกแถวเราเขาจะเก็บเสียงว่ามีถ้ามาที่จะติด
ใช่ไหม ไม่ติดเลยอีตรงเนี้ย โชคดีไป สาดลง แท็กซี่มัวแต่เล่าเพลินพา พูดแต่เรื่องผีนั่น
แท็กซี่ก็เล่าแต่เรื่องผี
เลยซอยจ้ะไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเลี้ยวกลับ
มีแต่ตอนกลางวันวันนี้นะตอนคืนไม่อยากมาเล่า
ฮะ พี่กูวนกลับมาอีกรอบ
อ๋ออ๋อนี่เมื่อกี้วนรอบนึงแล้วเหรอ
โอ้ เอางี้เองจริงๆมันอยู่ที่คนนั่งด้วยวันนี้พี่ว่า
เอาเลย
จริงๆถ้าเป็นพี่เนี่ยพี่จะปล่อยให้เนทลงให้เดินกลับมา
นั่ง ไม่ทันเหมือนกับตัวแล้ว
หนูกำลังแบบ
กำลังสนุกเลย
ไม่ใช่หนูกำลัง
ไฮไลท์ยังไม่มาไง
นั่งคิดอะไรอยู่ไม่รู้
ผ่านหน้าจากฟูจิแล้ว รอบแล้วกัน
เสมือนดูคนอวดผีอยู่
ขอให้จบเอาให้จบ เขาพูดถึงเรื่องคนอวดผีด้วยเขาเล่าหมดเลย เล่าหมดทุกอย่างแม่ก็ต้องอืมจ้าจ้า หนูก็นั่งเอาโทรศัพท์ไปพยายามไม่ฟังเท่าไหร่
เชื่อพี่เนี่ยเข้าไปสบายเขาไม่มายุ่งกับเราแล้ว
หนูรู้อยู่แต่หนูกับแม่อะ
ถ้าเกิดว่าไม่สบายก็กลับมาบอกก็แหละว่าลำบาก
ไม่เอาหรอก
อย่าเลย
กี่วันแล้วว่า สามวัน
เมื่อวาน
สองวัน
วันเมื่อวานวันนี้แหละนี้
วันนี้วันที่สองใช่ไหม
วันที่สอง
วันนี้วันที่สาม
ห้องนะเขาก็ไม่ได้เช่านะพี่เต้ของเขาซื้อเป็นสิบปีแล้วน่ะ
ให้ครบสามวัน ให้ครบสามวันเถอะ
อู
คอนโด้เขาน่ะ
ใช่แล้วห้องซื้อด้วย
ไม่ใช่เช่านะคนที่เขากลัวกันน่ะเขาเช่า
เดินผ่านซอยมานู่นกับพี่ปิ๊กก็น่ากลัวกว่าอีก
รุ่นไหนอะแบบ อายุอะไรอย่างเงี้ยประมาณไหน
แล้ว
ยี่สิบกว่าเอง
โอ้แม่อายุเยอะเลยนะ
ยี่สิบกลาง
น่ารัก
โอ้ยไม่น่าเลย
ไม่แต่คือแบบเหมือนกับไปเสียที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ย
ใช่ แต่คือเหมือนว่าเขาไม่รู้สึกตัวตั้งแต่ตอนหัวลงมาแล้วคือแบบมันเลือดข้างแล้วเขาไม่รู้สึกไง
จะเบอร์
ดีนะถ้าถ้าเขา
เพราะเราสงสารไหนเขาเหมือนตอนแบบขาเขาหักไงพี่เต้แล้ว
ไม่ใช่แล้วแล้วลงน้ำอ่ะ
แล้วคนไม่กล้าไปอุ้มเขาไงเขาแบบเขาดึงเขาขึ้นน้ำจากสระน้ำแล้วเอามามานอนรอก่อนไง ก็คนไม่กล้าไปยกเขากลัวเขา ขาเขาหักเขาไงขาหัก
ตายตรงน้ำมันกระแทกแล้ว
ไม่ใช่ถ้าเอาไม่ทันอ่ะ ถ้าจมน้ำอ่ะ
ข้างในมันแตกลงมา
เพราะว่าขาเขาไม่มีแรงไงถ้าสมมติจมน้ำไปอีกแล้ว
เนี่ยกระแทกกระขอบสระแล้วจะโดน
อืมเมื่อวานแม่นับคนว่ายน้ำ
ช่วงนี้จะโดน จะโดนเลย
อุ้ยนึกว่าลงตรงปาก
จะโดนจะโดนขอบสระไงพี่เต้ตอนเลือดเลือดข้างเลยพี่เต้
โอ้โห
สระ
ถ้าสมมติว่าไม่ไม่ไม่มีสระ
ขอบสระแล้วก็ลงน้ำจอม
เราเข้าหัวยายเห็น
แนะนำให้ทำเป็นสวนไปเลยสระตรงนั้น
แนะนำว่า
จากสระเป็นสวนหย่อม
แนะนำว่าถมเลยดีกว่า
ผมจริงๆจริง
เมื่อวาน
เต้ไม่กล้าลงเลยเงียบ
คือ
เลยเงียบเลยล่ะ
จังหวะแบบเมื่อวานเป็นอะไรที่แบบ เวลาจะไปหน้าระเบียงเนี่ย ดูคนว่ายน้ำ
แม่แต่ไม่กล้าเดินผ่านสระเลยว่าจะเข้าคอนโดแม่
นับได้เมื่อวาน ตั้งแต่เช้าจนเย็นสามคนมีแต่ฝรั่ง
ซึ่งไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้อะไรเลย
ฝรั่งลงลงมานั่งน้องลงมานั่ง
แต่ฝรั่งก็ยังบางคนเขาไม่รู้ไงฝรั่งเขาก็นอนเล่นเป เชิญ
กลัวแต่แดกคูล่าไงฝรั่ง
Welcome Welcome and you
ฝรั่งอาจจะมานั่งคุยกับเขาอยู่ก็ได้
อ้าว
เอาไม่ใช่ละ
ที่รัก
ร้อนอ่ะร้อนกันหมด
แต่อีเมื่อวานอะ จังหวะ
เดี๋ยววันนี้คืนนี้ตีสอง ก็แฟนทอล์กกันเถอะค่ะ
ไม่แน่นะ
นอนไม่หลับ
ช่วงนี้
ช่วงนี้เน็ตเน็ตแบบทวิตบ่อย
แฟนท้อง
แต่สองวันที่ผ่านมาเนี่ยกับแม่สลับกัน
แบบแฟนทอล์กกันเถอะ
วันแรกเนี่ยนอนหลับหลับหลับไปเลยคือไม่รู้เรื่องแม่ไม่หลับแต่เมื่อวานได้ทรมานแม่หลับไปเลย อะไรอะเหมียว
แมวดำด้วยว่ะเฮ้ย
ไอ้ตัวนี้นะคะไม่เคยชอบ อ้าวแล้วทำไมมันหายไปไหนไม่ใช่ตัวจริง
ไม่มาหรอก
ฮะ ช่วงนี้ขึ้นลงลิฟต์ต้อง ไม่สะดุ้ง
เธอไม่เรียนเหรอคะวันนี้อ่ะ
ไม่มีเรียนวันจันทร์เหรอ
ทำไมไม่มีเรียนวันจันทร์อ่ะพี่เพลิร์น
ไม่มีอ่ะตันไม่มีวิชาให้ลง
อ๋อเรียนทุกวันอะไรคะ
อังคาร
อังคารถึงศุกร์ อ๋อวันจันทร์วันหยุด หยุดราชการ หยุดราชการ
ถ้าตื่นเช้าก็ไปเรียนวะ
อ๋อ ถ้าไม่เรียนอ่ะไม่ได้นอนอ่ะ โอ้ยใช้พลังงาน เฮ้ย
เนี่ยเดี๋ยววันนี้ซ้อมเหนื่อยกลับบ้านไปสลบอ่ะ
โอเคดีแล้วแหละ อย่าว่าสลบตั้งแต่บ่ายกลับบ้านไปถึงประมาณสักห้าโมงหลับห้าโมงตื่นตีสองไม่ไหวนะ
แล้วไม่นอนอีกเลย
เออตั้งแต่อะไรงั้นอะไม่ไหวอีกนะ ไปร้องเพลงเพี้ยนอีกอะ ร้องเพี้ยนซ้อมกับพวกพี่ๆเขาเลย โอ้ย
ใครรอ
มีอะไรเลยแม่
นี่ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
เรา เราต้องคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น พยายามพูดกับแม่ทุกวันเลยไม่มีอะไรแม่ แต่หันมาหากัน ชอบหัวเราะกันโดยไม่ได้นัดหมายหัวเราะอะไรกัน นั่งดูทีวีอยู่ดีๆ หันมาแล้วก็หัวเราะกันเป็นไรวะสองแม่ลูก
วอเลย
แต่น้องเมื่อเช้าเนาะ ไอ้น้องคนเมื่อเช้ามันเก่งเนาะมันยืนรอแม่มันคนเดียวข้างล่างอ่ะ
มันเขาก็เขาเอาไปอยู่ตรงนั้น
โอ้เด็กกันไม่รู้นะดีเนาะเป็นเด็กเนี่ย
คนก็ไม่รู้มันก็ใหญ่ขนาดนั้นนะใครไม่รู้
โอ้ยแม่ไม่ใช่แต่ว่าวันนั้นเด็กเยอะมากเลยนะ แต่รู้สึกดีเปิดมาตอนเช้าอ่ะไอ้ห้องนั้นอ่ะมันเปิดประตูทำความสะอาดบ้าน
วันนั้นวันวันหยุดด้วยเลยใช่ไหม
อ้ารู้สึกดี
วันเสาร์ใช่ไหมที่วันวันร่วง
วันเสาร์วันเสาร์
วันเสาร์คนคนก็เลยเห็นเยอะไงคนก็เลยเห็นเยอะล่ะ
มาถึงเงียบกริบ
ถ้าเป็นวันปกติ
อ๋อไม่เอาเหรอ delete
แล้วตอนโดดมีคนอยู่ในสระปะคะ
ไม่
คือคนเขาอ้อมเขาอ้อมอยู่บริเวณนั้น มันมาแล้ว
หลับมาเลยนั่งหลับมาเลย
แหม
อันอันนี้ขับตามเลยใช่ไหม
ก็จะตามหลัง
แต่ว่ารถปล่อย
ใช่รถพี่ปอย
ว่า
ขับมาตั้งแต่บ้านอ่ะพี่ปอยตามมา
เออ
อืม
ไร
เช้าเกินเนาะ
เขามาถึงตั้งแต่แปดโมง
อาคาร
โอ้ย
ไร มีลานเยอะมาก
โอ้ยมาเลย
นั่งนั่งพี่ปอยขับมา
เดินมันเป็นหลุมพอดี
ต้องเปลี่ยนเวลาเขาหน่อยอะไรอย่างนี้
เมื่อวานบอกบอกทันอยู่นะแต่ไม่ได้บอก
นัดกี่โมง
เก้า
วันพุธอะต้องเปลี่ยนเวลาไม่ไหววะ
มันพุธก็มีอีกเหรอ
มีเก้าโมง
ซ้อมเต้นเลยนะ
ไม่รู้เก้าโมงหรืออย่างไร
อยู่ไหนอยู่เนี่ยเหรอ
มั้ง
มันก็บอกว่าขอสักสิบเอ็ดโมง เลิกสี่โมงห้าโมง
น่าเครียดเว้ย
อันนี้
ทำไมอ่ะพี่
อันนี้ออกแนวเครียดผสมง่วงกันนะ
เครียดผสมง่วง หนูง่วงเลย มันเครียดทั้งเบอร์ง่วงอะไรไม่รู้
รอแล้วกู ที่ส่องไปแล้ว อืม อันที่เปิดหน้ากล้องแล้ว
ไม่รู้มั้ง
พี่เขามายังอ่ะ
ยังไม่รู้เลยอยู่ตรงนี้ตลอด
สวัสดีครับ
ยังไม่มีใครมาเหรอคะใช่ไหม พี่เขามาก่อนพวกเรา
ว่าไงบอล
ใครอะถึงมาแล้ววะ
ใครมา
ตรงนั้นน่ะเหรอ
พวกพี่ๆทีมงาน
อืม
ไม่ใช่พี่เก๋
เดี๋ยวพี่พี่บอก
ยังไม่เห็นใครเลยพี่มาตั้งแต่เจ็ดโมงอ่ะ
ไม่ใช่แต่ห้องแดนมันเปิดแล้วนี่
แล้วตอนนี้เสาใช้อยู่
อ้าวห้องแดนเปิดไฟแล้ว สวัสดีค่ะ ห้องเปิดแล้วเหรอคะ
อืมก็เสา ก็กวางกับพี่หลุยใช้อยู่
ไม่เอา
เดี๋ยวตอนนี้พี่กวางใช้อยู่
อืมอืม
อ๋อได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวเขาให้เต๋าแต่งหน้าแป๊บ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะพวกหนูรอตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ฮะ
ไม่ออกสาย
เต๋าแต่งหน้าอยู่ในห้องนั้น
ทำอะไร
เขาถ่ายค่ะวันนี้ถ่ายทั้งวันเลย
รู้ไหม ก็รอ รอรอนี้
เขาไปรอเอฟหนึ่งได้ เพราะว่าจริงๆเขาก็จองห้องวันนี้แต่เขามันเยอะ
อ๋อได้ค่ะ จ้าได้ไม่เป็นไรค่ะ
รอเข้าพี่บีนะ
สวัสดีค่ะ
นั่น
เราก็ไม่มี
พี่ปอยยังไม่ตื่นเหมือนกันนี่
ไปไปให้ อ่า
ไม่ว่าแล้วนั่งปุ๊บแวบแวบใครวะ
หันมามองด้วยอ่ะ
คุ้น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 
ลองไซส์นี่หน่อยใส่ได้ไหม
ไม่ไซส์ M มันก็ใส่ได้ทุกตัวเลย
บ้ามันไม่ใช่เสื้ออย่างนั้น
อ๋อ
ไม่อะไรอ่ะโอเค ไหนคะ
ล่วงหน้า
ไว้วางของก่อนก็ได้นะบนโต๊ะบนเก้าอี้
จะเข้าไปเลยไหม
เอาไหมคะ
ฮะ
เปิดแอร์ไว้แล้วเข้าไปได้
เข้าไปอยู่ในห้องงั้นขนของไปก่อนแล้วกัน
เข้าไว้ไว้อยู่แล้ว
เอฟหนึ่ง
เอาของไปเก็บกันก็ได้
ข้างล่างเนี้ย
เอาของไปเก็บก่อนก็ได้ อันนี้ของใครคะ
แล้วของเน็ตอ่ะ
น่ะของเน้นหมดนะทั้งหมดนั่นน่ะ
โอ้เบื่อเบื่อ
ไบช่วยเพื่อนถือด้วยไม่ใช่ผลไม้น้ำผลไม้
ข้าวขนมผลไม้
ขนนี่ไป
อ้าว
เฮ้ยเน็ต
น่ะทั้งหมดนั่นน่ะถุงนั้นด้วยทั้งหมดเลยมีข้าวเหนียวมีหมูมีทุกอย่างอยู่นั้น
อันนี้เขาไม่ใช่ของเราใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นของพี่อันนั้นของพี่
มีแต่ใบแล้ว
อิ่มแล้วมาแย่งนี้
แล้วเก้าอี้ล่ะ
ก็เก้าอี้ของที่นี่
ถ้าไม่อิ่มก็แย่งไปนะลูก
อ๋อแล้วข้างในมี
โอ้ยนะคะ เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อน
เก้าอี้ข้างในมี
แม่บาย
เอาพี่เก๋
แต่ตอนตอนกลางวันพี่เพร์ลเอาผลไม้
เฮ้ยหน้า จริง อะไรนะ
ก็พี่เพร์ลก็อยู่แถวนี้ไง
เขาให้เอง